นั่งคุกเข่าและกราบแม่กราบพ่อนะกราบแม่ของเรากราบก่อน กราบเลยลูก ถือว่ากราบพระอรหันต์ บุคคลคนนี้ ไม่มีผู้หญิงอื่นใดเล่า จะรักเราเท่าดั่งแม่ มีแต่เราเนี่ยบางที อาจจะหลงจะลืมมั่ง นะแม่คนนี้ผู้มีแต่ให้ ให้ชีวิต ให้เลือดเนื้อแก่เรา จนเรานั้นเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ แม้ว่าเราจะบวชตรงนี้เพื่อบนแก้บนบานศาลกล่าวตรงนี้แม่นั้นก็ปราบปลื้มใจ เจ้าบวชก็เพื่อได้ทดแทนพระคุณของแม่ พ่อเรา พ่อเรา ถ้ายังอยู่ก็จะได้เห็นว่าเออวันนี้ลูกได้บวชตรงนี้ก็จะได้มารับบุญรับกุศลจากลูก เจ้านาค จงเงยมองหน้าแม่เราสิ ดูซิว่าปีนี้แม่ของเรานี่แก่ตัวลงเท่าไหร่แล้วเจ้านาครู้ไหม แม่คนนี้จะอยู่กับลูกได้นานนั้นก็ต่อเมื่อลูก ให้กำลังใจแม่ แต่ถ้าวันใดลูกไม่ให้กำลังใจแม่คนนี้ ชีวิตของแม่ก็คงจะสูญสิ้น หลับตาและลองนึกดูนะ ว่าบุคคลแม่คนนี้ใช่ไหม ที่เคยถนอมเลี้ยงดูเราจนโตใหญ่ แต่ว่าทำไมบางทีเราหลงเราลืมด้วยเหตุวิบากกรรมที่เรามันมีวิบากกรรมติดตัวเรา ว่าทำไมเวลาแม่สอนตอนที่เราวัยรุ่นก็ดีทำไมเราไม่ค่อยจำไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยฟังอันนั้นด้วยกิเลสมันปิดหูบังตาของเจ้าในวันนี้ขอให้เจ้าจงตั้งใจแม้ว่าจะบวชแก้บนก็ดีบุญนั้นได้แก่ตัวเราอย่างแน่นอน แม่ พ่อปู่ย่าตายายลุงป้านะอา ได้บุญเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่ลูกคนนี้อาจจะเคยล่วงเกินต่อแม่ต่อพ่อปู่ย่าตายายด้วยกายวาจาใจด้วยความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ขอแม่พ่อลุงป้านะอาปู่ย่าตายายจงได้โปรดงดโทษอโหสิกรรมให้กับลูกด้วยซึ่งในวันนี้นับว่าเป็นโชคดีของเจ้านะที่ได้มาบวชตรงนี้แม้ว่าเราอายุจะมากขึ้นไปแล้วแต่เรายังมีบุญได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณของแม่ ซึ่งที่ผ่านมานะเราเคยทำคุณงามความดีสร้างคุณงามความดีนั้นได้ดีพอหรือยังถ้ายังทำไม่ดี ยังทำไม่พอต่อแต่นี้ไปตั้งใจทำดีเพื่อพ่อเพื่อแม่ปู่ย่าตายายตอนที่ท่านยังเห็นตอนที่ท่านยังดูได้ บวชให้ท่านตอนเป็น ดีกว่าไปบวชเป็นเณรหน้าไฟให้แม่ตอนตายตอนนั้นแม่ก็คงไม่รู้หรอกนาคนะ ตั้งนะโมสามจบเลยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่ นี้ แม่มีบุญคุณ ไม่มี ใครเท่า แม่ เลี้ยง เรา เฝ้าคอยดูแล ไม่มี ใครเหมือน แม่ รัก แม่คอยฟูมฟักและคอยเป็นเรื่อง แม่ เฝ้ายามเตือนลูกอย่าเกเร อย่าหลงผิด ติด ยา ทุ่มเทกายใจ เหงื่อลิ้นไหลแม่ไม่เคยบ่น เพื่อลูกทุกคน อะไรแม่ก็ จะหา ความรู้แม่มีไม่มากส่งลูกเรียนจบก็มา เหงื่อท่วมตัวไม่ว่า ห่วงหาลูกทุกคน แม่ นี้ แม่ทำความดีไม่มีตกหล่น ลูกลูกทุกคน จะรวยหรือจน อย่าลืมพ่อแม่ของเรา กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสามนี้
กรรมทั้งสามนี้
ที่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เคยได้สบประมาท
เคยได้สบประมาท
พลาดพลั้ง
พลั้ง
ล่วงเกิน ต่อคุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
สนิทมิตรสหาย
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
พระคุณทั้งหลาย
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
หลังก็ดี
แกล้งก็ดี หรือมิได้แกล้งก็ดี
ได้แกล้งก็ดี
ขอคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
โปรดอโหสิกรรมนี้
โปรดอโหสิกรรมนี้
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ข้าพเจ้าด้วย
นับตั้งแต่บัดนี้ เพื่อสืบสาน และศึกษา พระธรรมวินัยต่อไป
ไม่ตก
และเพื่อทดแทน
เพื่อทดแทน
พระคุณของบิดามารดา
พระคุณของบิดามารดา
ที่ได้เลี้ยงดู
ที่ได้เลี้ยง
ข้าพเจ้ามา
ข้าพเจ้ามา
จนโตใหญ่
จนโตใหญ่
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
จนตราบเท่า
จนตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพานเถิน
นิพพานเถิด
พ่อแม่ลุงป้านาสาธุดังๆเลยครับ หน้าก็กราบไปที่ตักแม่นี่ กราบนะ กราบนะสามครั้งกราบพระอรหันต์ของเจ้า เข้าไปโอบกอดแม่ที่ไม่ได้กอดนานแล้วลูกเข้าไปกอดที่ไม่ได้กอดนานแล้ว อ่ะแม่ดีใจเหลือเกินที่ลูกได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณของแม่นะทีนี้ต่อไปก็แม่ก็ได้มอบผ้าไตรให้นาคนะก็จับด้วยนะช่วยกันจับครับนะช่วยกันจับแล้วมอบให้นาคสอดมือเข้าไปเลยนะสอดมือเข้าไป อ่าดอกบัวก็มอบให้นาคเลยอ่าทีนี้ก็ถอดสร้อยถอดสร้อยก่อนเพราะนี่เดี๋ยวถ้าไม่เอาเดี๋ยวมกตายกเอาหมด ถอดอ่านะถอดถอด